ของบางกอก น้อย พายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อย จมตาย ไหนวะ <laughs> อ่า วันนี้ภารกิจตามหาหน่อกล้วยครับบัวลอยไม่ต้อง โอ้ใบชะพู ใบชะพูนี่ก็น่ากินแท้ โอ้ย โป๊ะ ว้าย นั่นจมูก ของบางกอก น้อย โอ้ยไปไหนหมดวะเนี่ยหน่อกล้วย ไปไปไป ยุงเยอะ ยุงก็เยอะ โอ้ย หน่อกล้วยอยู่ไหนหน่อกล้วยอยู่ไหน หน่อกล้วยอยู่ไหน ไป ไปหาหน่อกล้วยกัน นี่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  ได้แล้วได้แล้ว ไป โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  ได้แล้วได้แล้ว สามหน่อสามหน่อ สามหน่อ สุดคลองบางกอก น้อย พายเรือตามหาบัวลอย จนเหงื่อพี่ย้อย สมใจ อย่าเอาหนอก อย่าเอาหนอกแก่นะครับหนอกแก่แต่ช้า รากเก่า หักออกให้หมด มันจะได้แตกไวๆ ตัดตัดมันซะมั่ง เออจะได้ย่อย ไป อ้าวแล้วนองหัว โยนไปโยนมาโยนหายไปแล้ว นี่ อย่างเงี้ยเอาออกให้หมด อย่าฝังไปในดินนะเออ มันไม่ได้ มันไม่ได้แตกรากจากตรงนี้ไง มันจะแตกรากจากส่วนที่เป็นเจริญได้ก็คือประมาณนี้ ส่วนอื่นก็เอาออกไปเถอะ อ่า สวย แล้วปลูกก็อย่าไปขุดมันลึกนะครับ สามสิบเซนพอแล้วก็เหยียบให้แน่น กล้วยเนี่ยถ้าเหยียบไม่แน่นตายหมด แค่นี้ก็พอนะฝัง แล้วก็ค่อยๆปาดปาดเฉียงสี่สิบห้าเอ้ย ให้มันเฉียงเยอะๆน้ำมันจะได้ไม่ขัง บางคนไปปาดเสมอแบบเนี้ยน้ำมันขังอะไรฝนตก ปาดเฉียงเยอะๆเลยครับแล้วก็ค่อยๆทยอยปาด ถ้ามันดำก็ปาดมันลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันพอรากมันเดินแล้วเดี๋ยวมันก็แทงขึ้นมาเอง อ่ะ โอ้ยตอนนี้เนาะวันนี้ อย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน